สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ เอานะครับนะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินไอ้ขนมจีนแกงเขียวหวานเนาะ อุ้ย เบิ่ง เงินถุงมาเลย อัดยัดเลย 40 บาทเนาะ จังคักพี่น้องเอ้ย กินแกงเขียวหวาน อ๋อ แกงเขียวหวานไก่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ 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 คักแท้บัดนี้ โอ้ โอ้ จังคัก อ๋อ เบิ่ง เบิ่ง เน้นๆ เลย มา มาเด้อ ต้องเว้าหลายนะครับเนาะ พอดีครับ เรียกว่าใส่น้ำปลาเลย มะเขือ แต่มาเฮ็ดงานกรุงเทพฯ แล้วลังฮู้ว่าแกงเขียวหวาน พวกขะแนง พวกหยังกินกับขนมจีนได้เด้อพี่น้อง ก่อนบ้านข้อยมันมีแต่น้ำยาป่าแบบป่าซื่อๆ แหม น้ำยาป่า น้ำยากะทิไปอย่างนั้นน่ะ มันบ่มีน้ำยาหลาย หลากหลายคืออยู่แถวกรุงเทพฯ โครงไก่ ตรงนี้อยากให้เลือดน้อยเลย โอ้ บ่ได้เอาส้อมมา ใช้มือแล้ว กินคนเดียวดอก <laughs> มันขายอยู่ในตลาดเช้าซอย 9 อยากหลายมื้อแล้ว นัวคักพี่น้องเอ้ย ข้อยเฮ็ดบ่ยาวเด้อคลิป แต่ละคลิปเลยพี่น้อง ถ้าเป็นคลิปกินแล้ว มันจะเป็นแบบลองซิมซื่อเนาะพี่น้อง ลองกินพอหอมปากหอมคอ บางคนบอกว่าให้เฮ็ดคือบ่าวกู้ โอ้ กินบ่สู้เขาดอกครับ กินคักโพด